สวัสดีครับ อยู่กับฟาร์ม เจริญทรัพย์ครับ วันนี้พาลงหน้างานครับมาส่งเหล็กนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนต้องมาดูนะครับ เบาๆเบาๆเบาๆ ดูทางครับนี่ โอ้โห สุดยอด โอ้โห ลูกน้องไม่กล้าตัดสินใจครับ เมื่อกี้ขับรถหกล้อกลับไปคืนนะครับ จะเอารถยนต์มาโอ้ไม่ได้ครับ ผมเลยต้องมาดูนะครับ มาดูบอกว่ามันมาได้นะครับ มันมาได้นี่ มันมาได้เพราะว่ามันเป็นพื้นเก่าครับ อาจจะลื่นนะครับ มันมาได้แต่มันมาได้ไม่บ่อยนะครับ ดูทางนะครับ ต้องตัดสินใจให้ได้นะครับ ไม่งั้นยกเสาไม่ไหวครับ มันมีเสาหน้าหกด้วยครับ เสาหน้าหกยาว3 เมตร ยังไงก็ใช้คนงานยกไม่ไหวแน่นอนครับ ถ้าไม่ใช้รถเครน เมื่อกี้ไปกลับสองรอบนะครับ พอดีอยู่หน้าร้านพอดีลูกน้องกำลังจะเอา <coughs> เสาลงนะครับ พอดีว่าจะเอาเสาลง ก็เลยบอกว่า ไม่ต้องเอาลงนะครับ เดี๋ยวขอมาดูพื้นที่ก่อน มาดูไปว่า มันได้นะครับ จากประสบการณ์ก็ได้จริง ๆ นะครับนี่ ถ้าผิดร่องนี่ตกเลยนะครับ ตกเลยจบเลยนะครับ เพราะว่ามันลื่นนะครับนี่ ต้องมาร่องเดิมนะครับ <coughs> มาร่องเดิมก็เลยเผื่อไว้ก็เลยเอาฟางรอง ตอนนี้กำลังจะยกเสาลงนะครับ เข้ามาได้เรียบร้อยนะครับ นี่บรรยากาศดีมากนะครับนี่ บ้านโมเดิร์นอันนี้คุณตาอยู่คนเดียวนะครับ ลูกหลานมาสร้างไว้ให้นะครับ ทำงานที่ชลบุรีนะครับ ส่งเงินมาทำนะครับ นี่ทีนี้เหลือลงจอดรถครับนี่ กำลังทำลงจอดรถอยู่นะครับ ทำงานอยู่ที่โรงงานชลบุรีนะครับนี่ ถึงช่วงเวลาก็ต้องกลับมาอยู่บ้านนะครับทำไว้นะครับ รอจังหวะนะครับ เห็นบอกว่ารอจังหวะกลับมาอยู่บ้านนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากนะนี่ บ้านสวนนะครับ บ้านโมเดิร์น ทำทีละนิดทีละน้อยก็เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ครบสมบูรณ์นะครับ <coughs> เสร็จจังหวะ ก็กลับมาอยู่บ้านกันนะครับ ทำบ้านให้พ่อให้แม่เสร็จแล้วนะครับ ใช้หนี้เรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาทำเกษตรนะครับ มีที่นา10-20 ไร่นะครับ อยู่แบบพอเพียงนะครับ นี่ครับ คุณตาก็มาช่วยด้วยนะครับ เมื่อกี้ รถจะติดลมก็วิ่งหาฟางให้ครับ วิ่งหาฟางนะครับ เกือบแล้วนะครับ เกือบได้ใช้รถยนต์มา รถยนต์มาก็ยกไม่ไหวนะครับ ต้องใช้สี่คนอย่างน้อยนะครับ ช่วยยกเสา เสาหน้าหกหนักมากนะครับ หนักมากนี่ครับ ต้องใช้เฮียบหรือรถเครนยกลงครับ จะทำโรงจอดรถนะครับ เหล็กก็สั่งจากทางร้านเราทั้งหมด หินทรายปูนนะครับ เรามีหินทรายด้วยครับข้างบน นี่เป็นเหล็กดำนะครับ เหล็กดำ เหล็กดำเราก็ขายครับ ขายทุกอย่างครับ ส่งใกล้ๆครับ ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีนะครับ ถ้าระยะไกลนะครับ ก็คิดค่ารถนิดหน่อยนะครับ ต้องดูยอดด้วยครับ เมื่อวานก็ไปที่ร้อยเอ็ดครับ ไปส่งเหล็กนะครับ ขอบคุณเฮียประเสริฐครับ เห็นใน YouTube ครับ เห็นปุ๊บสั่งปั๊บนะครับ ไม่ได้พิธีรีรองครับ ถูกใจสั่งเลยนะครับ โอนเงินด้วยครับ โอนก่อนด้วยครับ ก่อนของจะไปส่งสุดยอดมากครับ โอ้ยอมรับจริงๆนะครับ บอกว่าดู YouTube ผมตั้งแต่แรกนะครับ ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจผมนะครับ <coughs> เราก็ซื้อขายกันแบบตรงไปตรงมานะครับ ตามสภาพเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่แล้วก็พูดตามนั้นนะครับ สั่งเยอะแล้วก็มีราคาพิเศษนะครับ สั่งไกลแล้วก็มีค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ก็เสนอราคากันนะครับ ถ้าผ่านผมก็ไปส่งให้นะครับ ตอนนี้ราคาเหล็กเริ่มขยับแล้วนะครับ ขยับขึ้นแล้วนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ใครจะคิดจะสร้างบ้านนะครับ ทั้งหลังนะครับ อยู่แถวบ้านที่ร้านนี่ส่งทุกอย่างเลย ตั้งแต่เริ่มถมที่ทำเสาโครงสร้างทั้งหมดนะครับ งานรับเหมาก็ทำนะครับทำมีทีมช่างนะครับ ไปมาก็ทำทุกอย่างนะครับ <laughs> เพราะว่าเรารู้ราคานะครับ เราสามารถทำราคาพิเศษให้เพื่อที่จะไปลดต้นทุนให้กับลูกค้านะครับ บางทีไปเจอเขากดราคานะครับ ไม่มีทางเลือก เราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่มองหาทุนน้อย อยากทำบ้านโครงสร้างอาคารนะครับ ใช้เหล็กเยอะนี่ครับ อย่างน้อยก็ลดได้เยอะนะครับ บอกตรงๆว่าลดได้เยอะนะครับ ที่ผมทำราคาเหล็กมาตั้งแต่ทำมาน่ะ ผมทำราคาแบบโอ้โหแบบแทบจะไม่เหลืออะไรนะครับ เหลือค่านิดหน่อยพอค่าลงคนงานนะครับ แต่ละวันผมก็ดีใจนะครับ ผมได้สั่งของเขาผมได้กำไรนิดหน่อยผมก็ดีใจนะครับ ไม่เน้นกำไรเยอะ ทุกวันนี้ก็ยังส่งของไม่หยุดนะครับ เพราะว่าที่เราทำมาก็คือ ทำด้วยความจริงใจนะครับ ส่งของที่มีคุณภาพให้ลูกค้านะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ ไม่ชาร์จนะครับ ไม่บวกเพิ่มนะครับ เอาตามความเป็นจริงนะครับ เช็คราคาก่อนส่งนะครับ หรือจะเก็บเงินปลายทางก็ได้ครับ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่จะโอนมาก่อนนะครับ ซึ่งบางทีเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรา จะจริงจัง หรือจริงใจแค่ไหน แต่เขาโอนเงินมา ผมก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ลูกค้าบอกว่า2-3 วันค่อยมาส่งก็ได้ แต่เขาโอนเงินมาแล้ว ผมก็ไม่สบายใจนะครับ ไม่สบายใจหมายถึง กลัวเขาไม่สบายใจด้วย แล้วเราก็ไม่สบายใจนะครับ เพราะว่าเขาโอนเงินมาแล้วนะครับ เราก็อยากส่งของให้ได้เลย ผมก็ส่งวันนั้นกลับมาถึงบ้าน6 ทุ่มนะครับ ไปส่งที่ร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณเฮียประเสริฐครับผม แกก็ดูคลิปอยู่นะครับ ดูเรื่อยๆนะครับแกบอกว่าโอเค ถ้ามีอะไรก็ ทิ้งกลางโทรมาได้เสมอนะครับ เป็นกันเองอยู่แล้วนะครับ ราคาก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ แล้วก็มีทางกรุงเทพนะครับเฮียมุกนะครับขอบคุณเฮียมุกมากนะครับโอ้โหสุดยอด สปอร์ตใจดีนะครับ ราคาหลักล้านเลยนะครับ สั่งมา 7,000 กว่าเส้นนะครับ 7,000 กว่าเส้นนะครับ สั่งผมมาผมก็งง เอ๊ะ ผมก็คิดในใจพูดจริงๆนะครับ คิดในใจว่า ไม่ใช่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมโดนหลอกแล้วนะครับ ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมาสั่งเหล็กกับผมนะครับ 7,000 กว่าเส้นนะครับ คุยไลน์กัน2 วันนะครับ2 ถึง 3 วันนี่แหละ มาวันนี้นะครับ โอนเลยนะครับ ครับขอบคุณเฮียมุกมากครับที่ไว้วางใจผมนะครับ โอกาสหน้านะครับ ขอโอกาสหน้าขออีกครั้งนะครับ <laughs> นะครับผม โอ้สุดยอดมากครับ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับ แต่ว่าไว้ใจนะครับ ตอนนี้เหลือหินกับทรายนะครับ ตอนนี้เหล็กยังมาไม่ครบนะครับ เพราะว่าเหล็กดำผม ไม่ได้สต็อกเยอะนะครับ เหล็กดำนะครับ สต็อกเยอะไม่ได้ครับ เพราะว่ามันขึ้นสนิมเร็ว นะครับ จะเหลือเหล็กดำ6คูณ2กับ5คูณ2นะครับ อันนี้ขายยากนะครับ ตัว6คูณ2เนี่ยมีเจ้าเพิ่งมีนี่ครับ ส่วนมากจะเป็น5คูณ2นะครับที่มีนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่ง6คูณ2เลยครับ จัดเต็มเลยครับ แบบ มาตรฐานเลยนะครับ ใช้6คูณ2นะครับ อันนี้เตรียมหินทรายลงไหนตา หินกับทราย ลงตรงนี้ อ๋อเดี๋ยวเขาถอยเข้า พอ เดี๋ยวหินกับทรายนะครับ อย่างละคิวเขาจะเทลีนนะครับ ขุดหลุมนะครับ เบาๆ เบา พอ นิดนึง พอ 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 เดินหน้าเลย พอ นี่ครับ ใส่มาอย่างละคิวนะครับ เราต้องรู้จักจังหวะเทนะครับ นี่คือวิธีการเทนะครับ เทหินก่อนนะครับ เสร็จเททรายนะครับ เลื่อนหน้านิดหนึ่ง นะครับ มันก็จะแยกกันนะครับ เป็นสัดส่วน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูจังหวะออกนะครับ ว่าจะรอดไหมครับ รถเบานะครับ รถเบาก็ต้องพุ่งไปนะครับ ไปรอพี่ด้วยนะ ไม่ใช่หายเลยนะ ไม่ใช่หายเลย เหลือพี่คนเดียวอะ ตายเลยถ้ารถพี่ติดลมเนี่ย เดี๋ยวรถยนต์ออกตามหลัง เดี๋ยวให้เขาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะไหวหรือเปล่า ไป ไปแล้ว โอ้ สบายมากครับ นี่ เนี่ยมันจะฟรีล้ออย่างเงี้ยครับ เรียบร้อยครับ นี่เกือบไม่รอด รถเบามันจะลื่นครับ มันไม่มีแรงกด โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฟาร์มเจริญทรัพย์ สวัสดีครับ